อันเนี้ย ปิดบลูทูธแป๊บนึง
ติดแล้วไง
อ้าวปิดแล้วนี่ ปิดแล้วเนี่ยพี่
ทำไมคนไม่ขึ้นน่ะในเนี้ย เนี่ยดูดิ เนี่ยแต่ขึ้นไม่ขึ้นคน งงไหม
ลูกค้า450 ป้ายฟ้าตัวรีวิว
ดีเลย
1,700 ค่ะ 1,700 450แม่บ้านพี่บอกอยากให้เปิด
เปิดแล้วเปิดแล้วหนูเปิดป้ายฟ้าก่อนนะ สลับเปิดนะคะ ลูกค้าหลายๆป้ายหลากให้มันหลากหลายเนาะอุ้ย เพราะว่าร้านเรามีหลายป้ายจ้ะพี่จ๋า ประกอบจิ๊กซอว์ก่อน ป้ายฟ้านะคะน้องเป็น Cotton ไม่มียีนค่ะ อ้าวป้ายฟ้าอ้าว ไม้แขวนไปไหนอะ พี่จ๋าดูสีก่อน สู่เจ้าเปิดไอ้นี่อยู่เปล่าเปิดอยู่ใช่ไหม ตัวรีวิว 1,700 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะค่ะไซส์ค่ะ
อันนี้
วันนี้ลมเย็นมาแล้วนะพี่ค่ะ เนาะเช้าตื่นเช้ามาอากาศหนาวหนาวลินินค่ะน้องเป็น Cotton ลินินประมาณนี้นะคะลูกค้า45กิโลประมาณ140ตัวโดยประมาณคละไซส์ค่ะ ไม่มียีนนะคะลูกค้า รุ่นผสมยีนจะเหลือแค่ป้ายเดียวคือป้ายซุปเปอร์แมนนะถ้าพี่ๆอยากได้แจ้งได้เลยนะคะน้องเป็นงานคละไซส์ตัวนี้450แม่บ้านคละเอวมีเอวยืดเอวกระดุมเอวตะขอ
ป้ายไปใส่
ป้ายไปต่อจิ๊กซอว์อยู่ เล่ ใส่ได้ทั้งปีทั้งชาติลูกค้าสบายสบาย
พี่กมลวรรณสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่จ๋าสวัสดีค่ะ อากาศหนาวแล้วค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
วายสวยเลย
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน ประเทศอะไรเอ่ยสามฤดูในวันเดียวกัน
ป้ายฟ้ายืนหนึ่งอีกหนึ่งป้ายนะจ๊ะขายดีมาก
แม่ดู บิดเอว
สวย
สะอาด ขายดีป้ายฟ้า พี่อะไรนะ พี่อะไรนะที่อยู่ลำพูนอ่ะ พี่ผู้ชายอ่ะ
อะไร
พี่ผู้ชายใส่แว่นอ่ะที่อยู่ลำพูนแกชอบสั่งป้ายพี่ ชื่ออะไรนะ ที่อยู่ลำพูน
พี่จตุรงค์วะ
พี่จตุรงค์พี่จตุรงค์ดูเปล่าก็ไม่รู้จตุรงค์ชอบ
แกเราก็ชอบฟ้ากับขาวดูไบ
ใช่สองป้ายนี่ FC พี่ตัวจริง พี่คิดดูจำพี่ได้ หนูแค่บอกว่าใส่แว่นเท่านั้นแหละนางก็รู้ทันทีว่าใคร <laughs> ลูกค้าใครรับตัวรีวิวน้องค้าไซนะคะเล็กใหญ่มีหมดนะ
ตัวรีวิวมีหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะได้นะจ๊ะแม่ใครเร็วใครได้เลย
นั่น
ใช้ดีก็ได้
เปิดให้ F พร้อมกันนะคะเปิดให้
เราไม่มีล็อกงานนะมีใคร
F พร้อมกันวัดกันที่เน็ตนะจ๊ะแม่
วัดกันที่ความรักที่เราแบบผูกพันกันทุกครั้งที่เรารีวิว
แล้วเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์อีกเนาะ
อุ้ยมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ ยังไงคะยังไง
เซอร์ไพรส์งานเซลล์อีกแล
อุ้ย้
ว
อีกแล้วเหรอใบในไลฟ์ได้ไหมคะ
ไปในไร
ใบในไลฟ์นี้ได้ไหมคะเผื่อใครที่ดูอยู่ใครที่ดูไลฟ์เราอยู่ถือว่ารู้ตัวก่อนอุ้ย
จุกจุก
ว่าสั้น ยังไงคะแม่
ไปแล้ว
เหล่าไปสิคะ
กลับมาอีกแล้วกับ
กลับมาอีกแล้ว
กระสอบละ999จ้ะแม
ว้าย่ เดี๋ยววันเราแจ้งกันทีหลังแต่เดี๋ยวกลับมาแน่นอนเราจะ
ใช่อุ้ยนี่ปักน่ารัก
comeback แน่นอนนะคะ เราจะ comeback แน่นอนลินินดำ
เอาราคาพิเศษมาเซลล์อีกแล้ว
ลดแลกแจกแถมนอกจากเซลล์กระสอบเรามีแจกให้ด้วย
ไปแล้วเป็นของขวัญปีใหม่เนาะล่วงหน้า
เดี๋ยวทำลูกตา
เจอกันวันอะไรจ้า
กิกสัวจนีก่อน
เจอกันวันที่ 8
มีไหมพรมสวมไหมคะ
ไหมพรมสวมหัว ของญี่ปุ่นก็มีของจีนก็มีพี่จ๋าดูป้ายไหนไว้คะไหมพรมสวมหัวต้องถามก่อนว่ารุ่นไหนเพราะไหมพรมสวมหัวมีเยอะมาก
ใช่
แบบบางเป็น women sweater นะคะ 1,590 บาทนะคะของป้าย Apple 3,200 บาทรหัส SWH รหัสญี่ปุ่น LHK 3,500 บาทเหมือนกันนะคะกับอีกรุ่นหนึ่งที่คนใช้เหมือนกันเป็น men sweater นะคะเป็นไหมพรมสวมหัวเหมือนกันแต่เป็นทรงผู้ชาย มีทั้งญี่ปุ่นและ US
ไอ้พรมขนมงขนมิงมีหมดจ้ะแม่จ๋า
เวลาแม่ถามว่ามีงานหน้าหนาวไหมพรมรุ่นไหนพี่ลองดูรีวิวก่อนเพราะว่าไหมพรมเราอ่ะหูย แตกลายเป็น10เยอะมาก เอาประเทศไหนต้องถามก่อน
แต่ว่า
ไหมพรมประเทศไหนก่อน
สวยทุกงาน
มีหลายประเทศใช่ไหม
ลูกค้าบอกเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่า
เราหลายประเทศ ยังไง
999เป็นงานอะไรคะ
เนี่ยแหละจะได้ยินคนที่ดูไลฟ์แล้วเนี่ย 999เดี๋ยวรอก่อนเราจะมีเซลล์ประจำปีค่ะพี่จ๋าวันเดี๋ยวน้องแจ้งที่หลังขอให้หลังบ้านเขา
เป็นงานอะไรคะ
เราไม่ใช่เซลล์ประจำปีอะ
เตรียมความพร้อมกันก่อน นะคะ
ส่วนงานอะไรนั้น
เราจะเซลล์ประจำปี
ดูหน้างานเหมือนเดิมหยิบสดหยิบสดจ้ะแม่
กระสอบจุ่ม
ใช่
999งานที่ทุกคนรอคอยเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งประจำปีสิ้นปีนี้
ไหมพรมสวมป้ายแอปเปิลเปิดรีวิวไหมคะ
หมดแล้วแม่
หมดละแม่
หมดแล้ว
รอเข้าอีกทีประมาณกลางเดือนธันวานะ
กลางเดือนหน้าน่าจะประมาณวันที่10 ถึง 15จะมีล็อต3เข้ามานะคะ อยากเปิด3ลูกติดเลยเหมือนวันนั้นได้ไหม
ได้
สเวตเตอร์ไหมพรมการ์ตูนมีไหมคะ
ไม่มี
SWH ได้เลยหมดแล้วค่ะ
เป็นแบบลุ้นเนาะลุ้นการ์ตูนด้วย
มันจะปนทั้งการ์ตูนแล้วไม่การ์ตูนนะ อันนี้พูดจริงๆเลย
อ่ะ
มันจะมีทั้งการ์ตูนทั้งพื้นทั้งลายอยู่ในนั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าอันไหนเราจะเจอ secret ไหม secret หมายถึงว่าการ์ตูนเยอะนั่นคือ secret ค่ะ แม่ต้องรู้ secret เด้อ
การ์ตูนเยอะคือกำไรนะจ๊ะแม่
ลูกค้าบอกรอโปร 999
อันแน่
ไปเลย
ต้องติดตามเพราะว่าอะไรรู้ไหม เราจะมีการโพสต์หน้าเพจบอกพี่ๆก่อนนะคะ
ใช่
ว่าเราจะจัดวันไหน แต่คิดว่าจะเป็นเดือนหน้า เพราะเดือนนี้เหลืออีก 2-3 วันก็หมดเดือนแล้ววันนี้วันที่อะไร
ไหมพรมผ่าหน้าหนามีไหมคะ
ผ่าหน้าหนา LHK ไม่ใช่
CGH
CGH ของป้าย Apple มีค่ะ มีโปรด้วย อุ้ยบอกโปรได้แล้วเหรอ CGH มีโปร จนถึงเดือนหน้ากลางเดือนหน้านะคะ แล้วก็มีผ่าหน้าของญี่ปุ่น ผ่าหน้ามี2รายการนะคะ แบบหนาเนาะ แบบบางจ่อยมีของญี่ปุ่นเหมือนกันราคา 3,000 พี่อยากได้นางบางหรือหนา แม่บอกหนูเลย ทุกอันมีรีวิว
เอาให้
มีรีวิวทุกบ้าน เป็นงานที่มีทุกบ้าน
ลิขสิทธิ์
เอาไว้ไหน
ไม่ได้
เสียงเพลงอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปลอง
เขาเรียกว่าร้องหลบคีย์หลบลิขสิทธิ์
แม่ตรงนี้จะแบ่งโซนให้นะสีสันกับไม่สีสันนะแยกให้ดูจริงๆแล้วมัน
อ่ะ ใช่ ยังไงคะ มันคละค่ะ
คือ มันคละ
คละสีเนาะแม่เนาะ
ใช
คละสีคละแบบแต่ให้น้องเขาแยกโทนสีสองฝั่งให้นะคะ
่ เวลาแม่จะขายแม่แยกอย่างนี้ก็จะแบ่งกลุ่มได้คนเนาะ
ถ้าพี่ๆมาดูในไลฟ์อ่ะพี่ๆจะได้รู้ได้เห็นอะไรที่มันเป็นโปรโมชั่นก่อนที่เราจะโพสต์หน้าเพจเราจะแอบกระซิบก่อนในไลฟ์ อย่างเนี้ยพรุ่งนี้มีลงอีก200ก็จะมีพี่ๆนั่นแหละที่อยู่ในไลฟ์เราที่ได้ยิน หรือดูไลฟ์เราเราได้ยิน
ไหมพรมผ่าหน้าหนาค่ะ
หนาค่ะมี CGH ค่ะป้าย Apple 3,900 Heavy Cardigan ป้ายวิวญี่ปุ่น
คาร์ดิแกนไอ้แบบ LHK
3,500
อ่า
2 ลูกลด500โปรยังไม่ปล่อยหน้าเพจอย่าบอกใครนะ ทักหลังไมค์เลย
ชอบงานไหนสัญชาติอะไรทักเลยจ้ะแม่จ๋า
2 ลูกลด500
ใครถูกจริตกับงานไหนนะ
ที่รีวิวอยู่ไซส์ใหญ่มากไหมคะ
คละไซส์พี่เล็กใหญ่มีหมดเลยเดี๋ยวหนูกางให้หนูว่าไม่ได้วัดเอวนะ
ใช่ใช่ นี่ประมาณ
น้องไม่ได้วัดเอวอย่างเงี้ยเอวมันยืดได้มันเขียนไซส์ M ค่ะ เพราะฉะนั้นนะหนูไม่ได้วัดเอวทุกตัวหนูก็จะบอกไว้ก่อนว่าคละไซส์เพราะว่าถ้ากระสอบ
34 36อะไรเงี้ยเนาะ
oversize อ่ะเขาจะแจ้งมาเลยว่า oversize
คือมันเยอะ
จะพยายามกางให้พี่ดู เนาะคละไซส์แต่ว่ารวมเอวนะ งานกระสอบผ้ามือสองมีดีมีเสียนะพี่จ๋าพี่ลุ้นเอาเด้อแต่หนูว่าเปิดรีวิวพี่ชมทุกตัวเลย ไม่ต้องห่วง
โชว์หมด เราจริงใจอยู่แล้วแม่
จริงใจไม่ไก่กาเนี่ยแต่ว่าหนูว่าอาจจะไม่ได้ดูไซส์พี่ทุกตัวหรอกแต่หนูว่ามันไม่ตรงพี่เชื่อป่ะเมื่อกี้ไซส์ M นี่เขียนไซส์ L เล็กกว่าไซส์ M อีก แนะนำแม่ต้องไปวัดเอววัดสะโพกอีกที แต่ถ้าชอบติดใหญ่เยอะป้ายแดง นี่ ติดใหญ่เยอะป้ายแดงจ้ะ
ขอรีวิว SD หน่อยค่ะ
SD
ป้ายอะไรงานอะไรคะแม่
มะพร้าวเปล่ะกางเกง
SD มะพร้าวเหรอ
450 ใช่ไหม
หมดยัง
ใกล้จะหมดแล้วแม่เหลือไม่กี่ลูกเนาะ
เฮ้ยทำไมมันหมดไวจัง
เอาหกเอาทีละห้าทีละ10ทีละห้าทีละสามอุ้ยสวย
อืม เนี่ยนอน
เข้าสองตู้ติดเลยนะ
ตัวนี้
แอบนอนดูเลยอ่ะ
โจ้ 40 ลูก
จริงออกเยอะมาก
แต่ว่าน้องโอ ดูแล้ว
อะไร
ดูแล้วใครนอนเยอะนี่
ไม่ใช่มันเข้ามาสองตู้ติดแล้วยังคืออยู่แล้วป้ายมันเยอะจัง
โอ้ยจะหมดข้างหน้าแล้ว
ใช่ พี่คนนั้นก็ทีละห้า
แต่เอ้ย 450 SD อยู่กี่มีกี่ลูกอ่ะ
เจ็ดลูก
7 ลูกสุดท้ายพี่จ๋า
เจ็ดลูกอ่ะ
7 ลูก
เจ็ดลูก
โยนไม่ถูกนะ
เอาเถอะแม่ ไม่ผิดหวังจริงๆ SD อ่ะ อันนี้ก็ขายดีป้ายฟ้าเนี่ย
ตกลงคุณเชื่อใครกันแน่
ยืดได้หดได้
อยู่ด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยทีมเดียวกันไหมเนี่ย
โกดังเนี้ย สรุปใครนอนเยอะวะ
อืมงง
นี่เธอเปิด account โกดังทำไมมีโฆษณา เอาตัวรีวิวพี่จ๋า ทักหลังถ้าไม่ทักหน้าบ้านทักหลังบ้านขอพี่โต้งเหรอ
ของพี่โต้งไม่ใช่หรอ พี่โต้งลองคอมเมนต์ได้ไหมถ้ามีคนกด
เออพี่โต้งกดคอมเมนต์ตรงนี้ไม่ได้ใช่ป่ะพี่โต้งกดคอมเมนต์เครื่องพี่โต้งเลย
ไม่ได้
เข้าไปใน account พี่โต้ง
login เป็นไอ้นี่ก่อน
ไม่
Facebook พี่อะ login เป็นไอ้นี่ก่อน
ที่ต้องเปิดเพลงอยู่มันเข้าไปไม่ได้ถ้าออกหน้าก็คือหาย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เนียมอ่ะ
บังเอิญวันนี้เครื่องอีหัวเว่ยอ่ะมันใช้ไม่ได้เลยต้องเอาเครื่องพี่โต้งเปิดเพลง แต่ถ้าเกิดรอบหน้าพี่โต้งเอาเครื่องพี่โต้งเข้าไปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ได้
พิมพ์ให้หนูหน่อยว่าทักแชทนะครับถ้าคนไม่ได้
ถ่ายรูปดีกว่า น่าจะง่ายกว่า
เอาไปคุยกันสองคนไปก่อนนะบาย
แล้วถ้ามันไม่ใช่บ้านนี้อ่ะ
ลูกค้างานสวยมาก
ถ่ายรูปจะได้ยืนยันด้วยว่าลูกค้า
แล้วถ้าเป็นบ้านอื่นอ่ะ
บ้านฟ้าเหรอไอ้บ้านดำ
ก็บ้านฟ้าหรือบ้านดำก็ถ่ายรูปมา
ดูไม่ออก ใช่ปะล่ะ
จะได้ยืนยันว่าเออรับกดรับแล้วนะอย่างเงี้ย
ลูกค้ามันคละเอวนะคะมีทั้งเอวตะขอเอวกระดุม 1,700 สำหรับตัวรีวิวกระสอบใหม่ก็มีนะคะน้องเน้นผ้า Cotton นะน้องเน้นผ้า Cotton ก็จะมี
พี่อ้อไปไหนพี่อ้อพี่อ้อลูก
ป้ายนี้มี
พี่อ้อชอบตัวนี้ของ
รีวิว 1,700
oversize ไหมคะ
ป้ายนี้ไม่มี oversize ค่ะ 450ที่เขียน
มีแต่พี่ก้า
oversize ไม่มีนอกจากป้ายกีกาแต่ป้ายกีกาเปิดมาก็คละไซส์เหมือนกันมีเล็กเหมือนกันแต่อาจจะเน้นไซส์ใหญ่เยอะหน่อยนะคะแต่ถ้าป้ายแดงอ่ะหนูว่ามันออกไซส์ใหญ่เยอะแต่เขาไม่ได้เขียนว่า oversize งาน US ที่เล็กอ่ะหนูว่าขาวดูไบติดเล็กหน่อย นอกนั้นอ่ะก็ใหญ่นะคือถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นอ่ะ ก็ใหญ่นะพี่เนาะ ใหญ่ไหมใหญ่นะ
แต่ฉันเอว32ก็ใส่ได้เนี่ย
ก็ใหญ่แหละ
เอว26 ก็แบบมันก็ได้เนาะ
แต่คู่เนี้ย
S M L X L อ่ะ
พี่จ๋า ปิดพุงหมาน้อยนะน้องเป็นทรงเอวสูงนะคะเต็มลาเหรอ
แล้วยืด
ทำไมสีเยอะจังนะเธอ
แล้วยืดได้อีกอ่ะแม่
ใช่บางตัวก็เป็นเอวเชือกนะรูดได้เหมือนกันนะคะ
เอวเชือกเอวยาวเอวกระดุมนะคะคละกันเลยแม่
รูดเชือก มีทุกเอวมีทุกเอวนะคะ น้องคนแบรนด์นะคะแต่พี่ไม่ต้องสนใจแบรนด์เท่าไหร่พี่เอาสภาพผ้าไปก่อน
แม่อย่างอันเนี้ยก็ใหญ่
ลูกค้าบอกป้าย SD ขายดีมากสั่งมาเยอะๆเลย หมายถึงกางเกง
<laughs> พี่ คือรอบที่แล้วมา2 ตู้ติดหนูยังกุ้มใจอยู่เลยนะว่าเอ้ยทำไมมันมาแบบ
รอบที่แล้วประมาณ 40นะ
ตู้ละ40กว่าลูกหนูตายหาละขายทันปะเนี่ยหมด
บอก
ขาย
ก่อน
แล้ว
ขายเพลิน
เฉย
บอกแล้วขายดีไอเดีย
อันนี้ลินินค่ะ หนูยังไม่รู้แล้วหมดตอนไหน
เขาไม่ได้ทำงาน
อุ้ย
แรง
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยโส
ใช่
โอ๊ยโดนด่ากลางไลฟ์แม่ช่วยหนูด้วย หมดตอนไหนวะ
ประมาณกี่ตัวคะ
ขายดี
ตัวนี้ประมาณ140ค่ะลูกค้า
บวกลบนะแม่
รู้เลย รู้เลยใครนอนเยอะนะ
45 กิโล 10กิโล
รู้เลยใครไม่ทำงานรู้เลย
45กิโลจำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักค่ะเดี๋ยวขอลาออกแป๊บนึงแม่จ๋าโดนลม
มีรีวิวเขาดูไบไหมคะ
ขาวด้วยมีจ้ะขาวดูไบจะไซส์เล็กกว่านี้
มีจ้ะ
แล้วก็ไม่ค่อยติดสีขาวดูไบจะสีออก คลุมโทนเนาะน้องจะเป็น earth tone ดำครีมน้ำตาลประมาณนี้จะอยู่ฝั่งโทนสี สีสันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
บางทีสีสันมันแอบอยู่ในกระสอบนะแม่เนาะ
ชอบ ใช่แต่มีนะไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่ว่าจำนวนน่าจะน้อยกว่าป้ายอื่น จะออกคุมโทนซะมากกว่า
กางเกงยีนชาย US มีไหมคะ
ไม่มีชาย
ไม่มีจ้า
ของหนูผู้ชายมีแค่เวสบอยสแลกนะคะ
ลูกฟูก
ลูกฟู ไหมพรม เนี่ยจ้ะ น่ารักนะแม่ใส่แล้วดูสุภาพ
เราก็ใส่ได้เนาะแบบใส่อยู่บ้านใส่กิน
ใส่ให้ดูไหม
แบบไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะสบายสบาย
ใส่ไปแบบ งานบุญเนาะ
ขายดีมากจริงๆสี่ห้าส่วนเนี่ยแม่
เช้าเช้าอยากจะใส่บาตรนะแม่นะ
อืม
ใส่ขาสั้นมันดูไม่สุภาพใส่4-5 ส่วนไม่ร้อนด้วย มันดึงมาก่อนเอวสูงด้วย นี่ติดพุงด้วย
มันยับมันก็เลยแบบว่าดึงทรงยากนิดนึง
ยากแล้วดึงยากเลย ไอ้ใครเอาตัวรีวิวลูกค้าจ๋า1,700นะคะ
1,700มีหนึ่งเดียวทักเลยจ้ะแม่จ๊ะ
กระสอบใหม่นี้ค่ะ
อยากได้แบบสุ่มแบบจุ่ม
เหนื่อยละ
ก็มี
จุ่มก็มีจ้ะมาจุ่มที่หน้าร้านด้วยเหมือนกัน เขามี2ป้ายนะคะหน้าหลังนะป้ายสีฟ้า Lady Cotton Pants อ่ะไป เอากล้องมาเธอช่วยหน่อยบางส่วนให้ลูกค้าดู ดูสีแล้วหยิบทีละ 2-3 อันให้ลูกค้าดูพี่ใครเอาบอกนะเดี๋ยวหนูเปิดงานต่อนะคะคุณโสอะ งานโดยประมาณแม่ไปเลยลงเลยจ้ะ คละไซส์นะแม่นะสวยๆเลย นี่แนวสีสีนะเปิดแนวสีสีให้ดูก่อน นี่ฝั่งสีกับฝั่งคุมโทนเห็นไหม น้องๆเขาแยกสีแยกชั้นผ้าพี่ๆดูนะ
เดิน เดินเดิน
ใครเอาตัวรีวิวบอกได้เลยนะคะพี่ได้ทุกตัวเลยที่โชว์นะคะเจ้ามาต้องทุกตัวเด้อสุ่มไปโลด เป็นคนที่ไหนลูกค้าถาม เป็นคนทุกที่
เป็นคนทุกที่เป็นคนทุกที่จ้ะแม่
มาแล้วมุกนี่แหละมาเลย มุกนี่แหละ
เป็นคนทุกที่กับโสภาป้ายค่ะสีดำมาดูฝั่งโสภา
สีดำ
แนวดำค่ะแนวดำน้องเป็น Cotton กับลินินเนาะแล้วก็จะมีเลยอนด้วยนะคะกระสอบประมาณ3 ผ้าแบบนี้
แนว earth tone นะจ๊ะแม่
นะคะ นี่ earth tone ก็
สีพื้น
สีพวกนี้คือเข้ากับเสื้อผ้าง่ายมากๆไปค่ะ
ถ้ารีดนะแม่แต่ว่า
สวยเลย
ฉ่ำ ถ้ารีดก็เหมือนจากงานที่หนูถ่ายรีวิวนั่นแหละก็คือรีดพอรีดงานมันขึ้นทรงชัดเจนขึ้น
ไอ้
หมดเลยทีเดียวจบ
ขึ้นทรงขึ้นสีชัดเจนขึ้น
เหลือง
โกดังหนูไม่มีเปิดไฟนะพี่นะของหนูใช้แสงธรรมชาติ
ของแท้
จากแผ่นหลังคาล้วนๆนี่สวยมากเอาบางส่วนเท่านี้ขอบคุณค่ะใครรับบอกเด้อป้ายสีฟ้านะแม่นะ
เขายด้วยจ้า
1,700 ตัวรีวิวกระสอบใหม่